สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวในงานของ GRANDISTA ในเรื่องของ dragonball ซึ่งวันนี้จะเป็นตัวของ Vegeta นะครับ Vegeta ในงานของ GRANDISTA ก็จะทำออกมาสองกล่องและ ก็จะมีกล่องสีขาวหนึ่งตัวแล้วเป็นกล่องสีดำหนึ่งตัวนะครับ จะเป็นอะไรยังไงก็เราก็จะเริ่มกันเลยนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือ GRANDISTA Vegeta Super Saiyan นะครับ ตัวนี้เนี่ยสำหรับผมแล้วคือผมอยากได้มากๆเลย เพราะว่าผมว่ามันคุ้มดี คือตัวนี้จะบอกไปก่อนว่า มันจะสามารถเปลี่ยนหัวได้ด้วย คือจะเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าอันนี้ แล้วก็เป็น หัวของมาจิน Vegeta ซึ่งหัวของมาจิน Vegeta ผมว่าทำออกมาดีมาก เหมาะกับตัวโมเดลตัวนี้มากกว่า หัวซูเปอร์ไซย่าอีกมั้ง ซึ่งในความโชคดีผมได้ตัวที่เป็นแบบว่าเหมือน เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนไปได้จะมาจาก คนขายคนหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะมีแต่หัวของมาจิน Vegeta เนาะ ก็เดี๋ยวจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูกันเลยพร้อมกัน สองตัวนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเป็นหัวของร่างมาจิน Vegeta ซึ่งตอนแรกที่ผมบอกว่ามันดูเหมาะกับโมเดลตัวนี้มากกว่า เพราะว่า ผมว่ากล้ามเนื้อเส้นเลือดอะไรเงี้ยของตัวโมเดลตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะปูดนะครับ มันเหมือนมาจิน Vegeta ตอนที่แบบ มังงะหรืออนิเมะอะไรเงี้ยที่แบบว่า มันเส้นเลือดปูดไปทั้งตัวเลยนะครับ ซึ่งโมเดลตัวนี้ก็จะทำเป็นเส้นเลือดปูดทั้งตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแขนขา แต่ว่าช่วงหน้าก็จะต่างกัน จะมีเส้นเลือดเฉพาะตัวของมาจิน Vegeta นะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ ทั้งสองตัวเลย คือมันต่างกันแค่หน้าเนาะ อย่างที่บอกไปทุกๆครั้งทุกๆคลิปที่ผมรีวิวแต่ GRANDISTA ก็คือ เหมือนยืนถ่ายรูปโปรไฟล์อ่ะ ยืนแล้วก็ ทำท่า action นิดๆหน่อยๆ แล้วก็ไม่มีอะไรละ มันจะไม่เหมือนกับงานอื่นๆที่แบบว่าอาจจะมี action ท่าทางเยอะหน่อย แต่ถามว่าสำหรับคนที่สะสมโมเดลอ่ะ ก็อาจจะชอบแบบนี้กันเยอะพอสมควร เพราะว่า หนึ่งคือถ้ามัน ไม่ได้ action อะไรเยอะ คือมันจะประหยัดเนื้อที่ในการตั้งโชว์นะครับ ถ้าใครได้มาในราคาป้ายก็จะถือว่า คุ้มมาก คือการลงสี มีการไล่สีเกือบทุกจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชุด ตัวของผมก็จะมีการไล่สี ใบหน้าก็ค่อนข้างที่จะคม แล้วก็ รวมๆคือโอเคเลย ติดก็อาจจะตรงของ รอยต่อของ ตรงช่วงนี้ครับเขาเรียกว่าอะไรตรงช่วงขานะ ตรงชุดตรงนี้มันจะดูออกว่ามีเป็นรอยเชื่อมอยู่ ซึ่งโดยรวมคือ ติดแค่เรื่องรอยต่อของตรงชุดนั่นแหละที่เหลือคือโอเคมากๆนะครับ โดยเฉพาะเส้นเลือดอ่ะผมรู้สึกว่างานปั้นเส้นเลือดคือ ตัวอื่นแทบไม่ได้แบบนี้เลยนะในเรื่องของ dragonball นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากตั้งโชว์เป็นร่างซูเปอร์ไซย่าก็ตั้งได้เพราะว่าอย่างผมตอนแรกก็คือตั้งโชว์เป็นร่างซูเปอร์ไซย่านะเพราะว่าตู้โชว์ของผมมันจะมี งานของ โดกัน collab เนาะซึ่งจะเป็นตัวของมาจิน vegeta แหละถ้าตั้งมาจินสองตัวผมรู้สึกแบบ ผมรู้สึกแปลกอ่ะผมก็เลยตั้งเป็นซูเปอร์ไซย่า แต่เผอิญได้ตัวนี้มาด้วยก็เลย เอามารีวิวให้ดูกันไปเลย ซึ่งถ้าใครดูคลิปรีวิวของผมบ่อยๆช่วงนี้ก็อาจจะรู้สึกว่า ทำไมผมรีวิวแต่งานของ grandista เลยงานอื่นคือรีวิวบ้างเถอะอะไรอย่างนี้ก็อยากจะบอกว่าช่วงเนี้ย ไม่ค่อยได้ซื้อโมเดลตัวอื่นเลย ช่วงนี้เงินเก็บผมต้องเอาไป ลงกับอย่างอื่นด้วยก็เลยไม่ได้ซื้อโมเดลอะไรมากมายนะตอนนี้ ถ้าผมได้ซื้อตัวใหม่ๆแล้วรู้สึกว่าน่ารีวิวผมก็จะเอามารีวิวให้ดูกันเนาะ อันนี้ก็คือตัวของ Vegeta Super Saiyan นะครับ ตัวต่อมาก็คือตัวของ Grandista Nero Vegeta นะครับ ซึ่งตัวนี้จะไม่มีหัวให้เปลี่ยนเนาะแล้วก็ไอ้ตรง Sculptor ตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่มี Sculptor นะครับมันจะเป็นหน้าของ Vegeta แล้วก็แถมเป็น ตรงนี้นี่จะบอกอยู่เป็นพวงกุญแจ Sculptor ซึ่งตรงพวงกุญแจผมก็ไม่รู้เก็บไว้ไหนแล้วนะ บวกกับนักสะสมหลายๆคนอ่ะ จะชอบ Vegeta ในลุคของการใส่ Sculptor มากกว่าซึ่งผมก็รู้สึกชอบมากกว่าก็เลย ทำการโมนิดๆหน่อยๆอย่าเรียกว่าโมเลยก็คือเนี่ยตรงเนี้ยผมก็จะเอากาวดินน้ำมันแปะกับตรงหูของ Vegeta นะครับ ซึ่งพอแกะออกมาอย่างที่เห็นเลยก็คือ หูก็จะเลอะกาวดินน้ำมันหน่อยนึง ก็อาจจะดูน่าเกลียด ไปบ้างนะครับ ส่วนสูงของตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนเหมือนกัน ดีไซน์ก็เหมือนกันเลยท่าทางเหมือนกันเป๊ะๆต่างกันแค่หัวเลยแต่ถามว่า หลายๆคนก็รู้สึกเหมือนผมนะว่าตามันรู้สึกเหมือนตาเหล่ๆหน่อย เหมือนมองแบบไม่ตรงอ่ะ มันดูตาตาดำไม่ตรงอะครับ ถ้าดูในกล่องอาจจะรู้สึกว่าตาดำมาตรงกว่าตัวโมเดลอีกซึ่งมันโมเดลทุกตัวก็เป็นอย่างนี้นะไม่ใช่แค่ของผม ตัวนี้ปัญหาที่ผมติดก็ไม่มีครับ ก็มีแค่ไอ้ตรงรอยต่อของชุดที่เหมือนกับตัวของ กล่องขาวเลย แปลว่าอะไร แปลว่ามันคือบล็อกตัวเดียวกันไงล่ะ แค่เปลี่ยนหัวนะครับ จริงๆแล้วถ้าติด Sculptor ไปแล้วอ่ะ อย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ เพราะว่า กาวดินน้ำมันอ่ะ เวลามันเลอะอ่ะ มันก็ต้องไปทำความสะอาดเนาะ เดี๋ยวมันจะทำให้โมเดลเป็นรอยบ่อย อันนี้แกะเพื่อ คนดูโดยเฉพาะนะครับ อันนี้คือตัวของ Grandista Nero Vegeta นะครับ ก็เดี๋ยว มาสรุปกัน โอเคครับ นี่ก็คือ grandista Super Saiyan Vegeta แล้วก็ grandista Nero Vegeta นะครับ เราจะมาเปรียบเทียบสองตัวนี้ก่อนเนาะ สองตัวนี้ก็จะเหมือนเหมือนกัน ไปหมดเลย ต่างกันที่ ร่างของ Vegeta กับฐานน้ำแข็ง ผมสีทองก็จะได้ฐานสีทอง ส่วนผมสีดำก็จะได้เป็นฐานสีดำนะครับ ตรงชุดของ Vegeta Super Saiyan ก็จะสว่างหน่อย เหมือนมี เหมือนเป็น feel แบบว่ามีแสงของซูเปอร์ไซย่าทำให้เสื้อดูสว่างขึ้น ที่เหลือก็คล้ายๆกัน แล้วก็สิ่งที่อยากแนะนำนะครับ ก็คือ เวลามันผ่านไปเนี่ยตัว Vegeta ก็จะดูค่อนข้างที่จะเอนหน่อย ก็อยากให้หาเหรียญหรืออะไรเงี้ยมาวางไว้ตอนตั้งโชว์ แล้วก็ตรงจริงๆแล้ว Vegeta มันจะเป็น หัวสามารถถอดได้สองตัวเลย ก็แนะนำว่าถ้าหัวรู้สึกหลวมก็ กาวดินน้ำมันไว้ก็ดีนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะต่างเลยก็คือ รอยต่อของรองเท้าของ Vegeta ซึ่งถ้าเป็นของเนโร่มันจะเป็นรอยค่อนข้างที่จะชัดกว่าเข้มกว่า อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ของโมเดลมากกว่า ไม่ใช่ เป็นรอยต่อแบบ งานไม่เนียบอะไรอย่างนี้นะ ถ้าพูดถึงราคาตลาดนะตอนนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า grandista Nero ไม่คุ้มเลย เพราะว่าผมว่ามัน แพงไปนิดนึง คืออย่างตัวเนี้ยผมก็ได้มาประมาณ สามพัน ราคาตลาดตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละ ไม่ได้ ถูกกว่านี้หรือว่าแพงกว่านี้นะครับ ส่วนร่างซูเปอร์ไซย่าตัวนี้ของขาวก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่า ก็จะถูกกว่าของกล่องดำนะครับ แต่ถามว่านะ แต่ถามว่าจริงๆกล่องดำก็แพงกว่ากล่องขาวนะครับ ถ้าซื้อจากหน้าร้าน แต่ผมว่าถ้าต้องจ่าย สองพัน อ่ะ อันนี้ยังมีลูกเล่นให้ เปลี่ยนหัวได้อะไรอย่างนี้เนาะ ก็รู้สึกว่ามันจะ คุ้มค่ากว่านิดๆหน่อยๆ แต่ถามว่า ถ้าอยากได้สองตัวก็ ซื้อสองตัวได้ครับ ถ้า ไหวเนาะ เพราะว่าผมผมก็ซื้อสองตัวเหมือนกัน แต่ถ้าใครเป็นเมน Vegeta ผมว่างาน grandista ควรมีทั้งสองตัวเลย มันค่อนข้างที่จะ คุ้มค่ามากๆนะครับ detail ก็ดีลงสีก็โอเค ตัวใหญ่ด้วย วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามมาดูกันว่าต่อไปเราจะมารีวิวหรือว่าพูดคุยอะไรกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ